สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวซีรีส์นะครับ และซีรีส์ที่ผมจะมานำเสนอก็คือเรื่อง Black Sails Black Sails ซีรีส์จากค่าย Star ที่ได้ไมเคิลเบย์ขึ้นมา เป็น Executive Producer
There's a war coming. And the king brands us pirates.
และตัวซีรีส์นั้นยังได้รับแรงบันดาลใจมา จากนิยาย
He doesn't mean to make us adversaries.
ชื่อดังอย่าง Treasure Island ถ้าหากว่าตัวคุณนั้นมีความชื่นชอบในการผจญภัยโจรสลัด
He means to make us monsters. If we are to survive,
หรือ ว่าเคยดูภาพยนตร์ชื่อดังอย่าง
we must
The Pirates of the Caribbean มาแล้ว
No kings here.
บางทีครับ ซีรีส์ Black Sails อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คุณจะได้บันเทิงแบบการผจญ
Taste this life we've been living here.
ภัยโจรสลัด
It doesn't feel like home.
ตัวซีรีส์ Black Sails ครับ มีด้วยกัน 4 ซีซั่น และตอนนี้ยังฉายใน
Whoever arrives on our shores
Netflix ครับ
will be in for a most alarming surprise.
มาพูดถึงตัวละครกันบ้างนะครับ เรื่องนี้ค่อนข้างจะมีตัวละครที่น่าสนใจหลายตัวครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในเสน่ห์ของเรื่องเลยก็ว่าได้ครับ
Damn here.
เพราะว่าตัวละครแต่ละตัวนั้นมีบุคลิกลักษณะที่โดดเด่นไปในตัวของตัวเอง แล้วก็มีเบื้องลึกและเป้าหมายที่น่าค้นหามากครับ มากันที่ตัวละครตัวแรกครับ กัปตันฟลินต์หรือว่าเจมส์ฟลินต์ กัปตันฟลินต์ กัปตันแห่งเรือวอลรัส ชายหนุ่มผู้มีเสน่ห์และสุขุม แต่เขาได้ซ่อนอารมณ์ที่โหดร้ายและรุนแรงเอาไว้ เขาค่อนข้างมีความน่าเกรงขามสำหรับโจรสลัดด้วยกันเอง และก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากในเวสต์อินเดีย มากันที่ตัวละครตัวต่อไปครับ จอห์นซิลเวอร์ จอห์นซิลเวอร์ กะลาสีของเรือวอลรัส เป็นลูกเรือของกัปตันฟิน เขาได้เข้ามาในฐานะพ่อครัว เป็นตัวละครที่มีความฉลาด แพรวพราวและเอาตัวรอดเก่งมาก เป็นหนึ่งในตัวละครที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิยายของเทเซอร์ไอแลนด์ เป็นตัวละครที่มีปริศนาที่น่าสนใจมากครับ บิลลี่โบน บิลลี่โบนเป็นเจ้าหน้าที่บำรุงรักษาเรือบนเรือวอลรัส เป็นลูกเรือของกัปตันฟิน เอเลนอร์ กัสรี คุณหนูเอเลนอร์ กัสรี คุณหนูแห่งตระกูลสูงศักดิ์แห่งเกาะนัสซาว นายทุนใหญ่ผู้มีอำนาจติดต่อการค้าขายโจรสลัด และด้วยอำนาจของเธอทำให้บทบาทของเธอนั้นมีความสำคัญกับเนื้อเรื่องครับ แม็ก แม็ก หญิงสาวโสเภณีผู้มีความทะเยอทะยาน เธอเป็นหญิงสาวที่มีความฉลาดทั้งในด้านการต่อรองและการเอาตัวรอด แอนโบนี แอนโบนีน่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีคนชื่นชอบและรู้จักกันมากครับ ด้วยเสน่ห์ของเธอแล้ว เธอเป็นหญิงสาวที่มีความงามเซ็กซี่ แล้วก็ปนไปด้วยความเลือดเย็นดุดัน ตัวเธอนั้นมีชื่อเสียงในเขตของบาฮามาสครับ เธอเป็นคู่รักของแจ็ค แร็คแฮม และก็เป็นลูกน้องคนสำคัญของชาร์ลเวน แจ็ค แร็คแฮม แจ็ค แร็คแฮม เป็นนายกาบแห่งเรือเรนเจอร์ของกัปตันเวน เป็นคนรักของแอนโบนีและก็ยังเป็นคนสนิทของกัปตันเวนด้วยนะครับ แจ็ค แร็คแฮมนั้นมีจุดเด่นที่ความฉลาด เพื่อมาทดแทนกับการต่อสู้ที่เขาไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่ ชาร์ลเวน กัปตันเวนหรือว่าชาเวนครับเป็นโจรสลัดที่มีชื่อเสียงมากครับในยุคนั้น ผมเชื่อว่าใครหลายคนน่าจะรู้จักครับ เป็นกัปตันของเรือเรนเจอร์ และก็เป็นหนึ่งในละครที่โคตรเท่และก็ผมนั้นชื่นชอบมากครับ มาในด้านของเนื้อเรื่องกันบ้างนะครับ ผมจะขอพูดแค่บางส่วนของซีซั่นแรกเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือ ตัวกัปตันฟินนะครับ ในช่วงแรกของเรื่องนะครับ จะมีการบอกอยู่ว่าตัวกัปตันฟินนะครับ ต้องการจะล่าเรือสมบัติสเปนครับ ซึ่งเรือสมบัติสเปนลำนี้ครับ นับได้ว่าเป็นเหมือนขุมทรัพย์เคลื่อนที่เลยก็ว่าได้ และ keyword สำคัญนะครับในการล่าเรือสมบัติลำนี้ก็คือ ตารางเดินเรือครับ ตัวกัปตันฟินนะครับมีตารางเดินเรืออยู่แล้ว แต่ว่าดันโดนนายซินเวอร์นะครับขโมยไป และนายซินเวอร์เนี่ยครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีปริศนามากเลยครับ เราจะได้ ลุ้นกันว่าเขาเป็นใครมาจากไหน แล้วก็เขามีจุดมุ่งหมายอะไรยังไงครับ แต่ทีนี้ครับ กลับมาที่ทางด้านของตัวกัปตันฟินกันบ้างครับ นอกจากตัวกัปตันฟินนะครับจะโดนขโมยตารางเดินเรือไปแล้วนะครับ ตัวกัปตันฟินนะครับยังถูกลูกเรือครับเคลือบแคลงใจและก็หมดศรัทธาครับ เผลอๆนะครับตัวกัปตันฟินอาจจะไม่ได้เป็นกัปตันอีกต่อไปแล้วก็ได้ครับ แถมตัวกัปตันฟินนะครับยังต้องไปขอความช่วยเหลือจากคุณหนูกัสที่ และก็ยังมีนายชาวเวนะครับเป็นศัตรูอยู่ในเกาะด้วยครับ เรียกได้ว่ามีศัตรูล้อมรอบเลยครับ เอาละครับ เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปแล้วก็ตัวกัปตันฟินเนี่ยครับจะกลับมาเป็นกัปตันได้ไหมตารางเดินเรือเนี่ยครับนายจอห์นจะเอาไปไหนแล้วก็กัปตันฟินจะตามคืนมาได้หรือเปล่า ก็ไปรับชมได้ในซีรีส์เลยครับ ส่วนในตัวซีรีส์เนี่ยครับบอกเลยว่าถ้าเป็นเรื่องภาพหรือว่าฉากแอคชั่นต่างๆครับเรียกได้ว่าสวยและอลังการมากครับ คุณจะได้เพลิดเพลินแบบการต่อสู้ของโจรสลัดแบบอลังการสุดๆครับ แล้วก็ ความสนุกของเรื่องก็คือการพลิกไปพลิกมาของบทบาทตัวละครครับ เรียกได้ว่าอาจจะหักมุมไม่เท่ากับ Game of Thrones แต่ว่า สนุกใช้ได้เลยครับ และสุดท้ายครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังด้วยนะครับ